สวัสดีค่ะ วันนี้แม่บ้านนำสูตรน้ำกระชายเพื่อสุขภาพ สูตรเข้มข้นนะคะ แล้วก็อร่อยด้วยค่ะมาฝากนะคะ ตามที่เราทราบกันนะคะว่าน้ำกระชายนะคะ ดีต่อสุขภาพค่ะ ต้านโรคค่ะ บำรุงร่างกายนะคะ แล้วก็ปรับสมดุลของฮอร์โมนนะคะ ทั้งชายและหญิงด้วยนะคะ แล้วช่วงนี้นะคะ สมควรที่เราจะทำทานกันอย่างยิ่งค่ะ ใช้กระชายขาวนะคะ นำไปล้างหลายๆน้ำค่ะ หกถึงเจ็ด น้ำ แล้วก็ถูให้สะอาดนะคะ ตัดหัวตัดท้ายนะคะ ขิงใครจะใส่ก็ได้นะคะ หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ ช่วยในเรื่องของเลือดลมนะคะ น้ำเปล่า หนึ่งพัน มิลลิลิตร ค่ะ หรือจะใช้เป็นน้ำแร่ก็ยิ่งดีนะคะ น้ำมะนาวนะคะ แม่บ้านใช้อัตราส่วน หนึ่งร้อย กรัมเท่ากับน้ำผึ้งนะคะ รสชาติกำลังดีอร่อยค่ะ เกลือ หนึ่ง ช้อนชานะคะ เพิ่มรสชาติค่ะ หรือใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ เน้นว่าวัตถุดิบทุกอย่างนะคะ ต้องสะอาดนะคะ ล้างสะอาดและผึ่งให้แห้งนะคะใส่น้ำเปล่าลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ใส่กระชายตาม เครื่องจะได้ไม่ติดนะคะ ข้างล่างใส่น้ำเพิ่มให้ท่วมประมาณนี้นะคะ ขึ้นมาประมาณหนึ่งนิ้วปั่นเสร็จแล้วนะคะ เรานำไปกรองนะคะ เอาแต่น้ำนะคะ แม่บ้านใช้แบบถุงผ้าแบบนี้เลยค่ะ ใครไม่มีก็ใช้ผ้าขาวบางก็ได้นะคะ
ปิดกล้องก่อน
แม่บ้านลืมใส่ขิงปั่นรวมกับกระชายลงไปด้วยนะคะ เลยต้องมาปั่นทีหลังนะคะปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ได้แบบนี้เลยค่ะ เทลงไป รวมกับกระชายนะคะ เทลงไปค่ะ นำน้ำส่วนที่เหลือทั้งหมดนะคะ ล้างโถปั่นเลยค่ะ ใช้ถุงผ้าแบบนี้ก็กรองได้ละเอียดดีมากเลยนะคะ ใช้พายช่วยคนๆนะคะ น้ำจะได้ไหลออกดียิ่งขึ้นนะคะ บิดถุงผ้าเลยนะคะ บิดแล้วก็บีบนะคะ บีบไปเรื่อยๆน้ำออก ให้น้ำออกจนหมดเลยนะคะ
ดูแค่นี้ก็พอแล้ว มันมีเงาอะไรดำๆ
ช้อนเอาฟองออกด้วยนะคะ ฟองนี้จะมีรสชาติทำให้ขมนะคะ ใส่น้ำผึ้งที่เราเตรียมไว้ลงไปค่ะ น้ำผึ้งเขาเหนียวนะคะ เราก็ใช้น้ำล้างแก้วอีกทีให้ออกให้หมดนะคะ เสียดายค่ะ ใส่น้ำมะนาวที่เราเตรียมไว้ลงไปนะคะ แม่บ้านใส่ครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวลองชิมดูนะคะ ตามด้วยเกลือนะคะ คนให้ส่วนผสมเข้ากันดีนะคะ น้ำผึ้งเขาจะเหนียวติดอยู่ก้นข้างล่างนะคะ คนยากนิดนึง ลองชิมรสดูนะคะ ว่าเปรี้ยวหวาน เค็มนิดๆ โอเคหรือยังนะคะ แม่บ้านจะใส่น้ำมะนาวที่เหลือให้หมดเลยนะคะ ชิมดูแล้วนะคะ รสชาติอร่อยมากๆเลยค่ะ เสร็จแล้วเรานำมาใส่ภาชนะที่เราต้องการนะคะ ที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ ใครมีขวดเล็กๆก็ได้ค่ะ ใส่แล้วทานง่ายดีนะคะ แม่บ้านจะทานแก้วเล็กๆเนี่ยนะคะ หนึ่งถึงสอง แก้วนะคะ เช้าเย็นนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่บ้านจานโปรดด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปของเรานะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ